สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิดีโอการใช้งาน Grabwater Application นะครับ ก่อนอื่นเราเปิดแอปขึ้นมาก่อน รอสักครู่ ให้แอปโหลดข้อมูลลงมาก่อนนะครับ แล้วก็จะล็อกอินเข้าไปในหน้าแรกอัตโนมัตินะครับ วันนี้มาดูวิธีการบันทึกการขายผ่านหน้าของลูกค้านะครับ ก็คือพอเราเข้ามาเนี่ยในแท็บแรกก็คือแท็บของลูกค้า เราสามารถที่จะบันทึกการขายในหน้านี้ได้นะครับ คลิปคลิปแรกเนี่ยที่ผมทำไปเป็นการบันทึกการขายผ่านการใช้แผนที่นะครับ ซึ่งจะได้จะมีอยู่สองที่ที่สามารถบันทึกการขายได้นะครับ อย่างเช่นวันนี้เราเราจะบันทึกอของนายทองดีสกุลดีนะครับ เรามาดูว่าบันทึกยังไง เราก็กดหลังชื่อของลูกค้านะครับ จะมีคำว่าซื้อ เราก็กดเข้าไปนะฮะ เขาต้องการซื้ออะไรเราก็เพิ่มเข้าไปใน cart นะครับ ก็คืออย่างเช่นซื้อน้ำลังเราก็กด add to cart กี่ลังสองลังเรากดแล้วก็ถัดไป เห็นไหมฮะ ก็ชื่อนายทองดีสกุลดี ด้านหลังชื่อก็จะมียอดค้างชำระอยู่นะครับ อยู่ เจ็ดสิบ บาท หากลูกค้าจ่ายเงินเลย เราก็สามารถที่จะกดถัดไปนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่รับเข้ามาได้นะครับ เจ็ดสิบ บาทตกลง ตอนนี้นายทองดีสกุลดีก็ไม่ติดเงินแล้วนะครับ โอเค การบันทึกการขายง่ายง่ายมากครับ แค่นี้เองครับ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้ดูการบันทึกการขายผ่านแผนที่ ก็ลองกลับไปดูคลิปอื่นๆย้อนหลังดูนะครับ ขอบคุณครับ